ครับ
ห้าไร่
สวยสวย
หกไร่ค่ะ
อืม
โอ้โหแล้ว
นี่ครับ
สี่รอบยันเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยรอบที่สี่
โอ้โหประทับใจครับพี่น้องครับ โอ
นี่ครับสุด
้ เมื่อก่อนมีข้าวดีดไหม
พอดี
ๆ สวยงามมาก
แต่ไม่ได้หมักจะหมักคราวหน้านี่แหละ
อ่าเพราะปกตินี่ข้าวดีดเยอะประโยชน์สามารถ
นี่ครับ โอ้โหมันเหลืองเป็นทองเลยครับพี่น้องครับ
ก็มีบ้างแต่ว่า
คุ้มไม่ใช่โกหกเลยล่ะเนี่ย
อ่า
คุ้ม
ป้าเป็นชาวนาจริง ๆแล้วทำเองด้วยมือตัวเอง
ชาวนาจริง ๆทำเองจ้ะ
เออไม่โกหกนะครับพี่น้องชาวนา
ไม่โกหกเลย
แล้วอย่างนี้ประหยัดต้นทุนไหมครับ
ประหยัดต้นทุนอยากจะแนะนำชาวนาให้หันมาใช้
ประหยัดเยอะเลย
จะได้เหลือกันเยอะๆ
เออ จะได้ปลดหนี้กันสักที
อืม จะได้เหลือเงินกันเยอะ
รอบนี้นี่นี่กี่ไร่ครับเนี่ย
ๆเราแปลงนี้เก้าไร่จ้ะ
เก้าไร่ใช้ต้นทุนอยู่แค่
อืม
เอ่อหวานสองรอบเนาะ
สองรอบ
สองรอบถุง
ใบหยกประมาณสิบหก
อ่า
สิบหกลูกมั้งเนี่ย
เออ เห็นไหม
แล้วก็ปุ๋ยเคมีสูตรสามสิบสามกระสอบ
เออ อืมสามกระสอบเอง
แล้วใช้กิ่งทองฉีดสี่เที่ยวเนี่ย
นั่นแน่
ไม่มีอะไรกวนเลยเนี่ย
ได้อย่างนี้เลย โอ้โหนะ
ประทับใจเนาะป้าเนาะ
ประทับใจยอมรับว่าเราเออเราที่ภูมิใจว่าเออ
อืมครับ ใช่
เราไม่ได้ลงทุนสูงอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
อืม
ยอมรับ
ครับครับเยอะมาก
เยอะมากเลยอะ
ก็เลยติดต่อลุงเขียว
ลงหมอเขียว
อ่าหมอเขียวว่าดูใน YouTube
ได้จ้าทินเดอร์มาหมัก
อ่าเอาเทนเดอร์มามาก
จ้ะ
รอบนี้เป็นไง ข้าวดีดอยู่ไหน รายงานตัวสิ
ไม่มีเลย
เงอ
จะว่าไม่มี เห็นอยู่สองรวง
เห็นอยู่สองรวงนี่ไง
รวงนี้ก็
โอ้ นี่นี่นี่เห็นอยู่สองรวงเนี่ย
จะว่าไม่มีเดี๋ยวจะว่าโกหก
หาว่าโกหก
แต่มันเหลือแค่เนี้ย
เออ
มันเหลือแค่นี้
เอาโชว์ให้เขาดูหน่อยว่ามันยังมีอยู่เออนั่นแหละ
มันก็ยังมีอยู่เลยล่ะ
ใช่แต่ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ไม่มีเลย
ดิ้ง เหลืองเทะเลย
ไม่มีเลย
มีแต่หญ้าอะไรเนี่ยป้าเขาเรียกหญ้าอะไรข้างหาง
เขาเรียกย่าลิเก
หญ้าลิเกมีอยู่ป่าปลายนะ
ลิเก
อืม
ครับ นี่ครับ ดูครับ ไม่ค่อยมีนะครับ มีหญ้าลิเกอยู่บ้างป่าปลายเก้าไร่ นี่คือเขาเรียกว่าแก้ปัญหาเรื่องข้าวดีดข้าวเด้งเห็นชัดเจนเลย
เห็น
ว่ามันหายไปเลย
เก่งเก่งจริงๆ
เก่งจริงจริง
เทนเดอร์เก่งแน่
อะไรนะตัวหมักเขาเรียกอะไรนะ
เทนเดอร์
นี่จำชื่อได้ด้วยนะ
เก่งแน่
เทนเดอร์เก่ง
เออเทนเดอร์เก่งเลย
เก่งเก่ง เก่ง
ป้าหมักยังไง หลังจากเกี่ยวแล้วก็
กระจายฟางแล้วก็ปั่น
ปั่น
ปั่นหมกฟาง
เอ่อน้ำเข้าก่อน
เอาน้ำเข้าแล้วก็ปั่นหมกฟางแล้วก็จ้างเด็กมาฉีดเลยสี่ขวด
อ่า อ่าอ่าอ่า
เนี่ยแปลงเนี้ย
ครับ
พอฉีดได้สี่ขวดทิ้งไว้เก้าวัน
เก้าวัน
พอวันที่สิบก็คนเขาก็มาทำเยือกให้
นั่น
พอวันที่สิบสองป้าก็หวานก็สภาพเป็นอย่างนี้
โอ
เราภูมิใจ้นะเพราะมันไม่มีดีด
ไม่มีข้าวดีแล้ว
เราก็ภูมิใจอะ
ภูมิใจแล้วล่ะ เออแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ผลผลิตมันได้มากขึ้นแน่นอนเพราะจะ
ไอ้ป้า แล้วทาง.